สวัสดีครับพี่ๆ มา ดู TFEX กันนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์นะครับต่างสถานที่นะครับ มาอีกแล้ว <laughs> volume นี่มัน volume ผิดหรือมันอะไรผิดวะนะครับ นะฮะ volume ผิดปกตินะฮะซื้อมา แทบจะแบบ แพ็ค แพ็คกันมาเลยนะ แพ็คกันมาเลยนะฮะวางกันมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ ผิดปกตินะครับ เราเจอ long ผิดปกติแล้วตอนนี้เราเจอ short ผิดปกตินะครับ ไล่ปิดให้มันเท่ากันหมดเลย นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นการทำงานของบอท นะครับ ในการไล่ซื้อนะฮะ เพราะนั้นมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดู ใน time frame 30กันดีกว่า นะครับ หาความเป็นธรรมชาติแป๊บหนึ่ง นะครับหาความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ short ยังเยอะอยู่เลยนะครับ ยังไล่เยอะอยู่เลยนะครับเริ่มมี long มาบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ตรง 655.1 นะครับเนี่ยราคานี้ นะครับ 655.1 นะครับ เริ่มแบบมีไล่ซื้อ นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ตัว grid line นะครับ grid line ก็ให้แนวรับอันสุดท้ายไว้บริเวณนี้เลยครับ 6553อุ้ยโทษที นี่ 654.5 นะครับให้ขนาดนี้นะครับ โดยเช้านี้มันก็ไหลลงมาแรงนะครับ แรงมากๆเลยนะครับ เราก็มาดู VWAP กันดีกว่านะครับ ดูราคาที่เราจะเอา ไว้เป็น แนวรับแนวต้านนะครับ แนวหลบหลีก แนวหลบหลีก นะครับ แนวอันตราย ผมอยู่ข้างนอกครับ อินเทอร์เน็ตก็อาจจะ เชื่องช้าไปบ้างนะครับ ราคาสูงสุดนะครับ 689.9 นะครับ บวกกับต่ำสุด 68.7 648.7 เท่ากับหาร2นะครับ เหลือ 669.3 นะครับ 669.3 เป็น VWAP นะครับ VWAP day ชุด 669.3 669 9 8 6 9ตรงนี้นะครับ ปิดตรงนี้เลย นะครับโดยราคาปิดไปอยู่ที่ 669.7 นะครับ ราคา VWAP มันอยู่ 669.3 นะครับ ปิดในราคาที่ไอ้นี่เลย นะครับ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะครับเล่นโซนไหนนะครับ เด้งกลับมาโซนนี้นะครับ ก็ หางจะยาวมากเลยนะครับนะฮะอาจจะเป็นโซนเด้ง ก็ได้เราก็ต้องค่อยมาเช็คก่อน นะครับค่อยมาเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าลงนะครับถ้าลงต่อนะครับต่ำกว่า699 669.7นะครับโซนนั้นก็จะเป็นโซนที่เราเรียกว่า เราจะไปต้อง short นะครับ ต่ำกว่านี้ก็ต้อง short นะครับ หมายความว่าถ้านะครับยืนนะฮะยืนราคานี้ได้ชึบชึบชึบ วิ่งขึ้นเลยนะครับถ้าขึ้นไปปุ๊บแล้วตกลงมานะครับ นะครับเราก็จะเอาราคานี้เป็นเกณฑ์ นะครับ669.3มองนี้นะครับแต่ถ้าใคร run มาก็ run ต่อไปเลยครับพี่ๆนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับปล่อย run ได้เลยนะฮะ TFEX นะครับก็ลงลิฟต์เลยครับสลิงขาด นะครับ นะครับอันนี้เราให้ เหมือน เดือนกุมภาเดือนมกรานะเราให้ตัวเลขไว้เท่าไหร่ต้องเดือนกุมภานะ61618ให้ราคาตรงนี้มั้ง นะครับคำนวณนะครับเป็นสูตรคำนวณนะ618ประมาณนี้มั้ง นะครับที่ควรจะเด้งนะครับที่ควรจะเป็นชุดเด้งกลับ นะฮะหลุดมาไวมากนะครับส่ง เรียกอะไรสามแท่งลงมาวูบเลยนะครับเพราะฉะนั้น ทรงนี้นะครับจะ rebound ไหมครับ อาจจะคาดการณ์กันลำบากนะครับ นะฮะ ทีนี้ดาวโจนส์นะครับพวกพันกว่านะครับแต่ว่าแนวโน้มประเทศไทย ไม่แน่นอนนะครับนะครับทั้งที่วันนี้จริงดาวโจนส์ก็บวกสวนนะครับแล้วก็ ห้างเซ็งก็บวกนะครับแต่เราก็ลงพรวดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่มองนะครับจุดที่มองก็ เนี่ยครับ618นะครับนี่เป็นอะไรที่ สุดละนะครับควรจะสุดนะครับควรจะสุดแต่ถ้ามันไม่สุดนะครับหลุดจากนี้ก็แบบ ต้องเรียกว่าบันเทิง บันเทิงของแท้นะครับบันเทิงของแท้ มาดูปูกัน นะครับ ปูก็หลุดนะครับ1090นะครับหลุดจนได้หลุดมันเรียกว่าหลุดเฉยเลย นะครับ หลุดเฉยเลย นะปูหลุดได้ไงวะ หลุดนะครับหลุดแล้วนะครับพรุ่งนี้แนวต้านนะครับก็จะเป็น1090นะครับจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวรับนะครับ1,300นะครับไม่อยากให้มาเลยนะครับแต่ว่า grid line มันตีเส้นไปแล้วนะครับ การที่ grid line ตีเส้นนะครับมีโอกาสเหลือเกินนะครับที่จะถึง นะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็ระมัดระวังกันอีกหนึ่งวัน นะครับ มาดูทองคำ กันดีกว่า นะครับ หลังจาก ที่เริ่มหัวที่หัวต่ำ นะครับ นะครับหลุด grid line นะครับกลับมายืน grid line แนวรับเห็นไหมแนวรับรับเป๊ะเลย นะครับ เอาแนวยอดเข้ามารับนะครับ เอาแนวยอดเข้ามารับ ชึบ วางเข้าให้เนี่ยเป็นไงไหม รับได้ฟุบ นะครับตอนนี้ก็มายืนเหนือ grid line นะครับ grid line ที่เป็นแนวต้านนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับว่ามันจะดันไปได้แค่ไหนนะครับจะดันกลับไปได้เลยไหมนะครับก็ลุ้นกันนะครับแต่ก็เห็นแล้วว่ามันพยายามเอาโซนนี้ ไว้อยู่นะครับ channel นี้นะครับพยายามตึงเทรนไว้ channel นี้อยู่ นะครับตอนนั้นก็ย่อแรงก็ซื้อ แบบนี้เอง ไป ทองคำ เรียบร้อยนะครับมาดู เดลต้าเราดีกว่า ไอ้เดลต้าเด้งกันนะ นะครับเดลต้าเอากันนะเด้งกันนะครับว่าไป นะครับต่ำสุด51 บาท 25 ตังค์วันนี้นะครับ นะครับได้ low เนี้ย51 บาท 25 สตางค์เห็นไหมได้ low นะฮะ เริ่มมีแรงซื้อสตาร์ทแล้วเนี่ย53 บาท 75 สตางค์ นะครับตอนนี้ราคาปิดอยู่ที่59.50นะครับ มีแรงซื้อแต่ นะครับเห็นอะไรแวบๆไหมนะครับ grid line นะครับ grid line ตีมอีกนะครับ แนวต้าน grid line นะครับ64 บาท 33 สตางค์นะครับตีมาแล้วนะครับ มันมีทีไรมันมาทุกทีเลย นะครับตรงนี้นะฮะแนวรับนะฮะ grid line ตรงนี้อยู่ที่28 บาทโอ้โห อย่างลึก นะครับ หุ้นมันคงไม่มีติดลบอ่ะ นะครับ นะครับแนวน่าสนใจนะฮะน่าสนใจตอนนี้ก็คือแนวนี้นะครับ แนวนี้เลยนะครับ แนวนี้ฮะ ดูซิว่าจะอยู่ไหม นะครับเอาปลาเดียวอยู่ไหม นะครับ ก็โอเคครับระมัดระวังนะครับระมัดระวังครับดีๆนะครับดูอะไรก็ไว้ตาไวนะครับ โอเคนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้นะครับแค่ส่วน TFEX นะครับ TFEX ก็พยายาม balance นะครับ balance ขาเข้าให้ดี นะครับนะฮะ balance ขาเข้าให้ดี ลงทรงนี้มันยังไม่ใช่ทรงเด้งเลยนะครับถ้าไม่เด้งแรงกลับเข้ามาในวันนะมันไม่ใช่ทรงเด้งนะครับทรงเด้งมันจะเริ่มอย่างนี้ครับเริ่มตึ๊ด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 เห็นไหม ตัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่าเด้งนะครับถ้าแบบลงแท่งหนึ่งส่วนแท่งหนึ่งอันนี้ก็ยังไม่ใช่ทรงเด้งเหมือนกันนะครับแต่อาจจะแบบมีเด้งขึ้นมาได้ นะครับแต่ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับมีการเปิด gap ไปด้วย นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ target นะครับ target นะครับอยู่ที่618เนี่ยครับแต่พรุ่งนี้ มาเล่นในแถวนี้นะครับผมก็อาจจะทยอยแบ่งปิด TFEX ละ นะครับนะฮะเริ่มแบ่งปิดละแต่นั้นก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นครับพี่นะครับราคาของ ปิดไลฟ์นะครับ66 บาทนะครับ 669.3นะครับนะโซนนี้นะครับเพราะนั้นนะ ถ้ามันยืนได้นะครับ เช้าก็อาจจะมี L ระยะสั้นครับ แต่ถ้ามันลงต่อ นะครับ เราก็ run short ต่อง่ายๆเลย นะฮะ โอเคครับพี่ๆนะก็แผนเราก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ